นักฟุตบอลรวมทีมรวมดาราตลกลิเก เดินเชิญชวนร่วมทำบุญรอบตลาดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เพื่อให้ประชาชนร่วมกันทำบุญ และชมการแข่งขันฟุตบอลรวมทีมดาราเพื่อการกุศล ณ วัดชอนขุดตำบลหนองแขม โดยมีพระครูสถาพรบุญเขตหรือพระอาจารย์น้อย เจ้าอาวาสวัดชอนขุด ประธานฝ่ายสงฆ์นายณรินทร์คังผานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานฝ่ายฆราวาสในการจัดงาน พร้อมด้วยนักกีฬาดาราตลกลิเก นักฟุตบอล ประชาชน เดินทางร่วมงานการแข่งขันฟุตบอลรวมดารา วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อหาเงินสมทบ บูรณะปฏิสังขรณ์สร้างกุฏิขึ้นมาใหม่ ทางวัดยังขาดเงินอีกจำนวนมาก เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายที่ดี ห่างไกลยาเสพติด มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม ห่างไกลยาเสพติด มีน้ำใจเป็นนักกีฬาสุขภาพดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และได้กุศลร่วมกันอีกด้วย โดยทางวัดชอนขุดแห่งนี้ยังขาดสิ่งจำเป็นภายในวัดอีกหลายอย่าง เพราะเป็นวัดที่ห่างจากความเจริญ จำเป็นต้องอาศัยทุกท่านในการทำบุญร่วมกัน
เพราะว่าจะได้ต่อเนื่องกันทุกทีมเหมือนกันหมด